นใจต้องจับตากันอยู่โดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยในส่วนของต่างประเทศมีความเคลื่อนไหวอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับ เราจะไปประเมินทิศทางราคาทองคำกันครับ กับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
YLG Bullion and Future จำกัดครับ สวัสดีครับคุณฐิภาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณฐิภาครับ ประเมินทิศทางราคาทองคำวันนี้อย่างไรฮะก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ทองคำก็อยู่ในกรอบของที่ระดับประมาณ
ครับ
1,725 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนถึง 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็
ค่ะ
มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมเราก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังได้เห็นการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ โดยที่แนวต้านแรกก็ถ้าสามารถผ่านระดับ 1,750 เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้นะคะ ก็น่าจะได้ขึ้นไป test แถวประมาณ 1,770 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ 1,780 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านต่อไปที่ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสำคัญ ก็ถือว่าเป็นจุดที่นักลงทุนสามารถเริ่มทยอยขายทำกำไรออกมาก่อนได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วส่วนของกองทุน EFSF อะคะจะส่งผลอย่างไรกับทองคำไหมคะ
ค่ะก็ล่าสุดเองอะนะคะ ก็การประชุมสุดยอดผู้นำของทางยุโรปเองอะนะคะ ที่มีการประชุมออกมาเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีการสรุปกันออกมาแล้ว
ค่ะ
ก็คือมีการเพิ่มกองทุน EFSF ออกมานะคะ ที่จำนวนเงิน1 ล้านล้านยูโรนะคะ แล้วก็ส่วนของหนี้ทางประเทศกรีซเองก็ได้มีการ
ค่ะ
ลดหนี้ haircut หนี้ลดลงมาประมาณ 50% นะคะ แต่ว่าตัวนี้เองนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของฝั่งยุโรปเอง แต่ว่าโดยรวมแล้วในช่วงหลังที่ผ่านมาข่าวของทางฝั่ง ยุโรปเองก็ส่งผลค่อนข้างน้อยกับตัวราคาทองคำเพราะว่าช่วงหลังเองตัวราคาทองคำเองก็ค่อนข้างจะไม่ได้ ตามกับตัวยูโรเท่าไหร่นักนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวยูโรเองก็มีการปรับตัวสูงขึ้นมาด้วยเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวทองคำเองในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในฐานะของ safe haven เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ข่าวของทางยูโรเองมีน้ำหนักส่งผลกับตัวทางทองคำไม่มากนักนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีตัวหนึ่งที่ส่งผลทำให้ค่าเงินยูโรเองแข็งค่าขึ้นมานะคะค่ะ
ครับถามคุณฐิภาครับคือ GDP สหรัฐนะครับคือก่อนหน้านั้นคนเขามองว่าสหรัฐเนี่ยจะ Double Recession หรือเปล่านะครับแต่ว่าล่าสุด GDP สหรัฐเมื่อคืนประกาศออกมาก็ถือว่ายังดีอยู่ตรงนี้มันจะส่งผลกระทบกับทองคำหรือเปล่าฮะ
ค่ะตัว GDP ล่าสุดเองของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ส่งผลออกมาดีกว่าที่คาดไว้นะคะของตัวไตรมาส
อืม
3 เองนะคะ จากที่คาดไว้นะคะ ก็ส่งผลทำให้ตัวค่าเงินดอลลาร์เองนะคะ ก็อ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็ อันนี้ก็ไม่ ส่งผลทำให้ราคาทองคำเองมีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือจากนี้ไปเนี่ยเรื่องราวของยุโรปนะครับยังจะมีอย่างต่อเนื่องต่างๆนานาครับ หลังจากที่มีการประชุมผู้นำ EU ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันที่ 3 ที่ 4 พฤศจิกายนนี้เนี่ยก็จะมีการประชุมของ G20 ในระหว่างนี้ครับทองคำมันจะเคลื่อนไหวเป็นยังไงฮะ
ค่ะก็ในระยะสั้นนี้นะคะเราก็ยังเชื่อว่าตัวของราคาทองคำเองก็ยังจะต้องนักลงทุนเองก็อาจจะยังต้องติดตามข่าวสารของไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปเองก็ตามหรือฝั่งสหรัฐอเมริกาเองก็ตามนะคะก็ยังจะคงต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าในระยะสั้นตอนนี้ก็อาจจะให้ดูราคาทองคำตามปัจจัยทางเทคนิคด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ที่ค่อนข้างมีผลสำคัญในช่วงระยะสั้นในช่วงนี้โดยที่กรอบสำคัญของราคาทองคำตอนนี้ก็อยากจะให้ดูที่แนวต้านที่สำคัญที่ระดับประมาณ 1,770 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นแนวจุดขายจุดแรกนะคะของนักลงทุนแล้วก็ถ้าสามารถผ่านไปได้ก็น่าจะได้เห็นแถวๆประมาณ
อืม
1,780 เหรียญแล้วก็ให้ระวังแรงขายอาจจะได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ให้ระมัดระวัง